ใช้ทูน่าชนิดก้อนในน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ Today I use chunk tuna in soybean oil. Use only the tuna meat. So I don't want any oil or water inside. รินน้ำมันออกไปจากกระป๋องให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ใช้เฉพาะเนื้อทูน่า ทูน่าหนึ่งกระป๋อง one can of tuna and three egg ใช้ไข่ไก่สามฟองนะคุณผู้ชม Before you make omelette, you have to prepare pan to make it hot a little bit. ก่อนที่จะลงมือทำไข่เจียว คุณผู้ชมต้องเตรียมเตาไว้ก่อน อุ่นเตาไว้สักนิดหนึ่ง Of course I have to use vegetable oil a good quality. ใช้น้ำมันที่ดีมีคุณภาพนะคุณผู้ชม ใส่ลงไป ไข่เจียวทูน่าตำรับนี้มันจะไม่เป็นแผ่นสวยงามนะคุณผู้ชม อย่างน้อยที่สุดเพราะมันมีเนื้อของทูน่าผสมอยู่ด้วย Of course, this kind of omelette is not look beautiful and become like a round shape because we have a lot of protein from tuna that is heavy to hold the shape. We press the tuna a little bit. บีบีเนื้อทูน่าสักนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม เพราะก้อนมันโตเบ้อเร่อเบ้อร่ามากเลย Ground pepper พริกไทยป่นนิดหน่อย ถ้าคุณชอบ oyster sauce a little bit and bird eye chili slice พริกขี้หนูซอยนะ เสร็จแล้วก็มีซอสหอยนางรมสักนิดหนึ่ง and this one tomato ใส่มะเขือเทศไปหน่อยหนึ่ง shallot slice หอมแดง โอเค น้ำมันร้อนแล้ว Oil is hot already. You just stir to make it mix like this, very easy. A few second minute and pour into the pan. No need to wait until it's really hot. คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจ เราไม่ต้องรอจนกระทั่งน้ำมันมันร้อนมาก เพราะว่าไข่เจียวแบบนี้ค่อยๆเกลี่ย and then move the tuna meat a little bit. If you have some to cover, that is very good. If don't have, never mind. ถ้ามีฝาปิดก็ไฟรุมๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อย่าไฟแรงมากนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องระมัดระวังอย่าให้มันถึงกับเละมากนะคุณผู้ชม ให้มันเห็นเป็นชิ้นเป็นแผ่นบ้างก็ยังดีนะคุณผู้ชม เนื่องจากทูน่ามันเยอะ We add a lot of tuna, so it cannot be to make it like one piece. How also have to break, but try to hold the shape. พยายามตะล่อมให้เป็นซุ้มเป็นทรง เพราะว่าในทูน่าจะมีน้ำอยู่ ไข่ชนิดนี้มันจะแฉะแต่เราต้องไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันแห้งนะคุณผู้ชม Inside the tuna we also have we contain a little bit water, so of course it's make the omelette is a little bit moist, so we have to wait until it's really dry and become a little bit crispy. เห็นไหมคะ หอมมากแล้วคุณผู้ชม กลิ่นมาแล้ว แล้วน้ำเริ่มระเหยออกไป คุณผู้ชมจะเห็นว่าไข่เจียวเราก็เริ่มแห้ง แล้วก็สีสันเริ่มสวยขึ้นเห็นไหมพลิกดูอีกข้างคุณผู้ชมจะเห็นเห็นไหมสีเริ่มสวยขึ้นแล้วนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชม เราก็เตรียมข้าวสวย เสร็จแล้วก็เตรียมซอสพริกของเราเอาไว้ให้เรียบร้อย ออมเล็ตของเราเสร็จแล้ว Now I prepare rice. So good smell. Feel hungry immediately. น่ารับประทานมากนะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม เมนูง่ายง่าย easy and simple and also very delicious.
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท Yingsakfood ดอท คอม